สวัสดีครับกับผมนาย Jirawat Buasod นะครับผม ศึกษาอยู่สาขาพืชไร่นะครับผมรหัส หกสี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งครับผมสำหรับวิชาภาษาอังกฤษเชิงเกษตรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอ่านคำประโยคภาษาอังกฤษนะครับผมในเซตที่สองนะครับนะต่อจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะครับผมนี่ก็เป็นงานที่สองแล้วนะครับ ก็มาเริ่มครับฟังกันเลยนะครับผมครับสำหรับประโยคแรกนะครับก็คือ farmers create irrigation ditches นะครับ ซึ่งก็แปลว่าเกษตรกรสร้างคูน้ำชลประทานนะครับนะครับ ต่อมาก็คือ crops cannot grow in desert crops cannot grow in desert แปลว่าพืชผลนะครับผมไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในทะเลทรายนะครับครับคำที่สามก็คือ some plants long longer to mature นะครับ some plants longer to mature ก็คือแปลว่า พืชบางชิ้นนะครับผมก็จะใช้เวลานานนะครับ ถึงจะสุกนะครับ มาเริ่มประโยคที่สี่กันเลยนะครับผมก็คือโดยประโยคที่สี่เนี่ยจะกับประโยคที่ห้าจะเป็นประโยคคำถามนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็คือ Is the annual harvest is next month ครับ Is the annual harvest is next month ก็คือจะแปลว่าการเก็บเกี่ยวประจำปีคือเดือนหน้าใช่หรือไม่นะครับนะครับผมและประโยคสุดท้ายนะครับผมก็คือ Did the woman planted quinoa on a few acre นะครับ Did the woman planted quinoa on a few acre แปลว่าผู้หญิงคนนั้นปลูกคินัวบนพื้นที่ไม่กี่เอเคอร์ใช่หรือไม่นะครับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษนะผมในรูปแบบของการอ่านประโยคบอกเล่าและประโยคคำถามนะครับผมก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ